ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ การงานการเงินค่อนข้างโดดเด่นมากเลยนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ ช่วงนี้นะคะ หลายๆคนคิดเรื่องที่เรื่องทางคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้านใหม่นะคะ หรือใครบางคนอาจจะคิดเรื่องขายที่ขายที่ดินนะคะ หรือซื้อที่ดินนะคะ ช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณคิดและหวังมีโอกาสสำเร็จนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังในเรื่องของสุขภาพ ระวังโรคเก่าโรคเดิมจะตามมาให้ปวดหัว ระวังปัญหาเก่าปัญหาเดิมตามมาให้ปวดหัวปวดใจนะคะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางจะได้โชคได้ลาภเดินทางแล้วดีนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถ แล้วก็เด็กให้โชคนะคะ มีโอกาสได้พบหมอนะคะ ระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงนะคะ สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้ สีส้ม สีแดงนะคะ แล้วก็สีเหลืองให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่ เก้าเจ็ดสอง นะคะ ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ